ครับสวัสดีครับผมวินไทยเอเวอเรสต์นะครับวันนี้มาติดตามผลการรักษารอบที่3ศูนย์ พ่อกำนันนพดลนะครับเนาะ อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงรายนะครับบ้านดอนศิลานะครับเนาะเอาอันนี้เป็นต้นตายหนึ่งนะครับเนาะ ไหลแล้วเหรอปอเนาะ
ไปละ
เริ่มไหลละ เหลือก็หัวนะปอเนาะ
เรียกกับหัวน้อยเดียว
ครับนี่เป็นรอบที่เข้ามารอบที่3
รอบที่3
ที่ตามรอบที่2นะครับเนาะครับเดี๋ยวจะได้ผลมาเห็น แต่ก็เริ่มไหลละ
ครั้งนี้มันนั่นแต่ก่อนเป็นลายดำบ่เดี๋ยวมันแตก
ครับ
บ่เดี๋ยวบ่แตกละนี่แต่ก่อนนี่เป็นลายดำอยู่ตอนนี้
ครับ
เดี๋ยวมามันเนื้อหน้ายางมันดีขึ้นมาละกรีดนิ่มขึ้นละ
ครับ กรีดนิ่มขึ้นเนาะปอเนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยวลองไปพอแหมสองต้นนู่นเนาะปอเนาะ เริ่มยางก็เริ่มออกดีแล้วเนาะปอเนาะ
เริ่มออกดีแล้วเหรอ
ครับดอก ครับ ลูกบอลละ
น้ำยาง
น้ำยาง
ที่พ่นไว้
คนขาวแล้วเนาะปอเนาะ
คนขาวน้ำยางงาม
ควักออกมาน้ำเลี้ยงหน้าก็ปอ
มันมีน้ำเลี้ยง
มีเลยเนาะ
มีน้ำเลี้ยงมีแต่มีน้อย
<laughs> มีน้อยๆแต่แน่นเนาะปอเนาะ
แน่นเพราะว่า ก่อนเขามันนี่ขนาดมันโดนฝนนะ
ครับ
โดนฝนน้ำยางน้ำจะแบบนี้เลย
ครับ
นี่
ครับตัวนี้เป็นต้นสายนึ่ง
อันนี้เก็บจะเป็นปกติละ
เริ่มแล้วนะปอเนาะ
เริ่มดีละเริ่มละที่ว่ามอกเลย
ครับ มัน แต่ต้นนี้น่าจะกรีดได้ละเพราะว่ามันเริ่มหายตั้งแต่รอบที่2แล้วปอเนาะ
สองละ
ครับ ไหลมาละ ครับ จากบะหมี่น้ำยางเลย
จำมีน้ำยางเลยแต่นี่ออกสม่ำเสมอละ
<laughs> ครับเริ่มแล้วครับ
เริ่มจึมมาละ
ครับออกนะครับ
น้ำยางขาวข้นดี
ครับ ครับ อันนี้ไต่หนึ่งแต่ๆเลยนะครับ ข้อการกรีดเปิ้นกรีดได้มาอี้ก็บ่ออกครับ เปิ้นก็เลยพักไว้ เอามารักษาไว้ก็ดูกันไรนะครับ ครับ
ดีแล้ว
บางคนว่าเปิ้นกลัวเฮาเตรียมไว้บ่ปอ
เตรียม
<laughs> บางคนก็กลัวลอกเอาต้นตีใหญ่ๆก้าอยู่
โอ้ เดี๋ยวอันถ้าไปขายยางชุดนี้จะให้เขาจะถามชื่อละ ผมบอกว่าวันที่21เด้อ
<laughs> ครับ
ถามว่า
ครับ
ถามจะได้พรีเซนเตอร์
<laughs> ครับ <laughs> ครับ